สวัสดีครับผมแล้วก็มาพบกับ Lung Ping TV อีกแล้วนะครับผมมาพบกับการรีวิว skin อีริน อัลติเมท โอ้โห skin นี้ก็ ไม่ค่อยอลังการนะแต่ลุงไม่แน่ใจว่าทำไมเขาจึง ให้เป็น ultimate ได้ จริงๆมันไม่น่าจะเป็น ultimate ได้นะ แค่ limit skin เหมือน limited เขียวมากแต่ limited ส้มนี่ก็ถือว่า ก็หรูแล้ว เราลองไปดู เอฟเฟกต์กันว่ามันจะอลังการไหมนะ ถ้าไม่อลังการนี่ถือว่าไม่คุ้มนะ ไปลองดูกันทุกคน มา เพิ่มก่อนขั้นแรก อัพ skill ก่อน เราก็จะให้ AI มาอยู่ตรงกลาง
Into a ballet.
อมตะ
Surely interesting. The shepherdess and the chimney sweep were the first to leave the toy house.
skill หนึ่งโอ้โห ก็ถือว่าพอได้นะมีเอฟเฟกต์อลังการหน่อยว้ามเข้าไป โอ้โหก็พอได้นะ skill หนึ่งทุกคนเดี๋ยวเอานี่ออกก่อน
To the distance.
โอ้โห เรามาดูกันที่ skill 2ก็ถือว่าโอเคนะ
Look out!
เอ้ยได้นะ
Look out!
โอเคอยู่นะเอฟเฟกต์ถือว่าอลังการ skill หนึ่ง เหมือนจะมีเหมือนแบบว่าอะไรออกมารู้ เหมือนประมาณรั้วดอกไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณนี้ skill 2ลองมาดูที่ skill 3มาดูก่อนว่ามันเป็นไง โอ้โหแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะทุกคนนะ ก็ถือว่าพอได้ตีธรรมดา ก็ถือว่าเอฟเฟกต์พอได้ skill หนึ่ง skill สอง skill สามใหม่ โอ้ก็ถือว่า พอใช้ได้นะแต่ยังไม่ค่อยอลังการ ยังไม่น่าสมเป็น ultimate เท่าไหร่ มีความคิดนะ มันหน้าเหมือนเป็นแค่ limited ส้ม แต่ก็ถือว่าโอเคนะถ้าเกิดใครถูกใจสายนี้ แต่มันยังไม่ค่อยโดน แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง skill หนึ่ง skill สอง ulti ก็จะประมาณนี้นะคน โอ้โห เอฟเฟกต์ warp มีไหมโอ้เอฟเฟกต์ warp มีอยู่ ก็จะประมาณนี้ โอ้โห ขึ้นไปอยู่ในอะไรในสมุด เอามาอีกทีนึงกางสมุดออกมา เข้าไปอยู่ในสมุด เหมือนมีอะไรสักอย่าง อ๋อก็จะประมาณนี้ เขาอยู่ในสมุด อ๋อ มีเหมือนประมาณว่าเสียงดิสอะไรอย่างนี้ด้วย เข้ามาในสมุด ประมาณนี้ทุกคน จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะสำหรับ skin อีริน อัลติเมท ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ลงด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวใน skin ต่อไป บ๊ายบายทุกคน